ก่อนกินปวดขา ความดันสูง แล้วก็ไขมันอุดตันในเส้นเลือด มันก็จะเวียนหัวคลื่นไส้ มันขึ้นถอยๆนี่เลยขึ้นถอยๆแล้วก็ขึ้นนี่ ขึ้นนี่มานี่แล้วก็เวียนหัวทีเนี้ยหัวซุก <laughs> ลุกไม่ไหว ตาก็มองไม่เห็นบ้านก็หมุนแย่เลยอ่ะ มันเวียนหัวมันปวดหัวแล้วก็มือไม้เนี่ยสั่นหมดเลย สั่นอย่างนี้เลยเนี่ย จับอะไรก็ไม่ได้ ลุกนั่งก็ไม่ได้ ไปโรงพยาบาลอ่ะ มันขึ้นมัน มันปวดจัดอะปวด โอ้โห ปวดจัดเลย ต้องให้หลานนี่นวดมั่ง ให้อะไรนวดมั่งทีนี้ มันก็จะเบา แต่แต่กว่าจะหายนะแย่เลยนะ แต่ที่ที่มากินนี่แล้วเอากินนี่แล้วนะ กินพร้อมก็ยาโรงพยาบาล ทีนี้ดีเลยเนี่ย แต่กินยานี่ไปแล้ว วันวันที่สองก็ยังยังใจไม่ค่อยดีนะ วันที่วันที่สามก็ยังชั่ว หลับไปเลยอุ้ย <laughs> สบาย เรี่ยวแรงนี่คล้ายๆอย่างก็จะจะหายไปอะใจดีใจอะไรดี พอถึงบอกว่าหมดไม่ได้กิน หมดไปสองวัน ตายจะจะกลับจากเก่าหรือเปล่าก็รีบสั่งมา กินไปสี่วันนอนหลับ นอนหลับดี บอกโอ้ทีนี้แล้วก็ใจเราก็ดี ไปไหนเดินได้ที่ขาเนี่ยนะเรื่องจริงอะขานี่มันปวดปวดถึงนี่ถึงเอวนี่ถึงหลังเลย คล้ายๆมันพูดถึงอะเนาะคล้ายๆอย่างก็มันเป็นโพรงข้างในเนี่ย มันปวดปวดชักตายเลยนะ ไม่ใช่ว่าปวดเฉยๆค่ะเออจะทำไงวะทีนี้ไปไหนก็เดินไม่ได้ เดินไม่ได้เนาะลุกขึ้นไปก็เดินไม่ได้นี่ไปห้องน้ำนี่ก็ไปล้มล้มไม่รู้จักเขี้ยวหนแล้วนะไปไม่ได้ แล้วก็ทีนี้ได้ยาพนี้มาก็กินโอ้ยค่อยจ้อยอย่างก็อ่าเขามาปวดเลย <laughs> กินได้ดีมาก แต่เราก็ยังไปไกลไม่ได้นะ แค่ปากโน้นบ้านเขาทางโน้นน่ะนะนะนั่นแหละไปได้ไปได้ ทีนี้เขาบอกเขาเอิญบอกเป็นไง กินยาอะไรอะหาย บอกโอ้โหเดินปอเลย เขายังบอกว่าผัวอ่าผัวเขาว่าตาน้อยยังเดินไม่ได้เลย ขับรถขับรถพ่วงอะนะบอกยังเดินไม่ได้เดี๋ยวจะแนะนำให้ตาน้อยกินมั่งบอก <laughs> พอกินข้าวเสร็จแล้วก็กินนี่ เช้าสองเย็นสอง ท้องเคยอืดก็ไม่อืด เคยอืดเป็นแผ่นเป็นเป็นลำแบบอย่างนี้เลยเนี่ย อย่างเงี้ยเนี่ยตังกาตังกันนี่ถึงนี่แย่แย่หัวใจเนี่ย ทีนี้มันไม่เออเขาไม่เป็นแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้หายแล้วหายหมด แนะนำคนตามนี่เขาเสียงเขาเอิ้นเขาบอกแนะนำคนตามนี่แน่กินอะไรเดินได้บอกกินยาดีดีออยอย่างนั้นทีนี้ถึงสั่งเนี่ยไม่งั้นโอ้โหอยู่วันนั้นน่ะที่ได้แย่เลย ไม่มีก็ตังค์ เสียงเขาว่าช่วยเหลือช่วยเหลืออยู่ เงินช่วยเหลือห้าพันเลยซื้อตัวนี้กิน ซื้อสามแถมหนึ่งถ้าไม่ได้เงินไม่ได้เงินตัวนี้มาค่ะ ต้องซื้อทีละกล่องสองกล่องมันมันกินแล้วมัน ก็ไม่นานแป๊บเดียวก็หมด แต่บอกว่าเดี๋ยวจะหมดแล้วแม่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่กินไปเลย กินไปทั้งตลอดชีวิตเลยแน่ว่างั้นเลย <laughs> โยยกินแหละ <laughs>